พี่จอนกำลังเปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อกุ้งอีกแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวพี่จอนจะอัปเดตให้คุณผู้ชมดูว่า กุ้งที่พี่จอนเลี้ยงอ่ะ ยังอยู่หรือเปล่า อยู่นะคุณผู้ชม โตด้วย ก็จะเห็นว่ามีตัวเล็กๆด้วยนะคุณผู้ชม พี่จอนเอามาใหม่จ้ะ ซื้อกุ้งเล็กมาปล่อยเพิ่มด้วย เพราะว่า อยากให้กุ้งในบ่อมีหลายๆไซส์ ตัวเล็กนี่ซื้อมาตัวละ2 บาท ตอนนี้เลี้ยงได้15 วันแล้วคุณผู้ชม 2 บาทที่เอามาตอนแรกก็คือเท่าด้ามปากกา แต่ตอนนี้15 วันผ่านไปก็เกือบเท่านิ้วก้อยแล้ว ถือว่าโตเร็วคุณผู้ชม ส่วนรุ่นเก่า ที่เป็นตัวใหญ่แล้วเนี่ย ก็ถือว่าโตเลยแหละคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมเห็นที่เขาขายในตลาดไซส์ 450 ถึง 480 บาท คือไซส์นั้นเลยคุณผู้ชม โตเท่านั้นเลย เผาได้แล้ว ถ้าใครสนใจจะเลี้ยง ไว้เป็นอาหารหรือเป็นอาชีพพี่จอนว่า สามารถทำได้เลยนะ แต่ต้องดูแลเอาใจใส่นิดนึงอ่ะคุณผู้ชม เปลี่ยนถ่ายน้ำ สัปดาห์ละครั้งหรือว่า10 วันครั้ง แต่พี่จอนก็นู่นแหละ 10 วันนู่นแหละเปลี่ยนอ่ะ เขาก็แข็งแรงดีตัวใสเลยแหละคุณผู้ชม ตอนที่เราเอาน้ำออกอะคุณผู้ชม ตัวที่ลอกคราบใหม่อ่ะ เราต้องแยกออกมาใส่กระมังให้ออกซิเจนไว้ก่อนนะ เพราะไม่งั้นมันก็จะตายตัวที่เปลือกอ่อนๆนะ ก็จะสังเกตง่ายๆจ้ะ ตัวที่แข็งแรงเขาก็จะไต่แบบนี้คุณผู้ชม จะคว่ำหน้าแบบนี้ ส่วนตัวที่ไม่แข็งแรงหรือว่าเปลือกอ่อนน่ะ เขาจะนอนตะแคงคุณผู้ชม ถ้าเราเห็นเขานอนตะแคงเราต้องรีบเอาไปใส่ แยก ให้ออกซิเจนต่างหากจ้ะ นี่คือไซส์เล็กน้องใหม่คุณผู้ชม โตเร็วมากเลย ก็จะเห็นว่าเขาตัวไม่เท่ากันนะคุณผู้ชม ขึ้นอยู่กับการกินอาหารของเขาอ่ะ ตามหลักแล้วเนี่ย กุ้งอ่ะ จะเป็นสัตว์ที่ชอบหลบซ่อนคุณผู้ชม เขาจะไม่ให้มาจับมาเล่นนะ เวลาเลี้ยงอ่ะ เพราะว่า เขาจะตกใจแล้วก็ไม่กินอาหาร แต่ว่าพอมาอยู่กับพี่จอนแล้วเนี่ย สัตว์ทุกสิ่งอย่างที่พี่จอนเลี้ยง จับเล่นหมดคุณผู้ชม เขาก็จะอยู่กับพี่จอนแล้วก็ มีทะลึ่งด้วย มันหนีบด้วยนะคุณผู้ชม เห็นมันอย่างเงี้ย ถ้าลงมาในบ่อหนีบหัวก็ตีนเลย ส่วนบัวเนี่ยพอน้ำท่วมมันก็จะเงยขึ้นคุณผู้ชม ถ้าเราล้างบ่อแบบเนี้ยไม่ต้องไปแตะต้องมันนะ ปล่อยให้มันนอนราบลงไปเลย แล้วเดี๋ยวพอน้ำเยอะมันก็จะเงยขึ้นมาเอง ก็ไม่ได้คาดหวังกุ้งนะคุณผู้ชม เพื่อความสวยงามก็อยากให้มีบัวด้วย ก็เลยเอาบัวมาปลูก จะได้ประโยชน์ทั้งสองอย่าง ทั้งกุ้งและบัว เรียบร้อยใสกิ๊กคุณผู้ชม กุ้งก็บันเทิงเริงใจกันใหญ่ ได้น้ำใหม่แล้ว เพื่อความบันเทิงเริงใจคุณผู้ชม ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะได้ผลเต็มที่นะ ผลผลิตที่ได้ก็คือผลกำไรคุณผู้ชม ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องคนจรอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่จอนด้วยนะจ๊ะ